โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการตั้งค่าแบบใหม่นะครับซึ่งมันจะมีส่วนช่วยให้เราเล่นเกมนี้ได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมก่อนหน้านี้ผมไม่เคยสนใจเกี่ยวกับการตั้งค่าเลยนะทุกคนเกมมันตั้งมาให้แบบไหนผมก็เล่นไปแบบนั้นเลยนะแต่ทีนี้ด้วยความว่างนะทุกคนผมก็เลยลองเข้าไปแคะแกะเกาดูนะครับผลปรากฏว่าบางอย่างบางฟังก์ชันที่เกมมันไม่ได้ตั้งมาให้เนี่ยมันดีมากๆนะทุกคนคือเห็นครั้งแรกแล้วแบบว้าวมากอ่ะคือมันทำให้เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ดีขึ้นจริงๆนะทุกคนก็เดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าตรงไหนยังไงบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนสามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูที่อย่างแรกเลยดีกว่าที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับทุกคนสังเกตดูตรง damage นะครับเวลาที่ผมโจมตีนะครับนี่เห็นไหมคือทุกคนจะสังเกตว่า damage เนี่ยมันขึ้นซ้อนกันเยอะมากๆถูกไหมเวลาที่เราดูอะไรแบบนี้เนี่ยมันทำให้แบบลายตานะทุกคนดูแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะแล้วทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบชอบคำนวณ damage นะครับได้ตัวละครใหม่มาอยากคำนวณว่าตีธรรมดาเนี่ยมัน damage เท่าไหร่ใช้ skill damage เท่าไหร่อยากจะคำนวณ damage อ่ะเอาง่ายๆแล้วแบบมันเป็นตัวเลขแบบเนี้ยมันก็ดูยากเนาะเห็นไหมมันซ้อนกันหมดเราไม่รู้ว่าตัวเลขไหนมันมาจาก damage ของอะไรนะครับมันก็ทำให้ยากต่อการคำนวณเนาะแล้วทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่คำว่าตั้งค่านะครับผมแล้วเข้ามาในหัวข้ออื่นๆนะตรงคำว่าตั้งค่าการเลื่อนข้อความนะครับผมปกติทุกคนเนี่ยจะเล่นแบบตั้งค่าเริ่มต้นตรงนี้เนาะก็คือตัวเลขมันจะซ้อนๆกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าแบบคำว่าไม่มีนะครับเวลาที่เราโจมตีเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือน damage เลยนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหม ก็คือมันจะไม่มี damage ขึ้นมาแบบรกหน้าจอก็คือเราจะไม่รู้ด้วยนะว่า damage เราสามารถทำได้เท่าไหร่เนาะหลายๆคนน่าจะไม่ชอบแหละเพราะว่าทุกคนย่อมอยากรู้ damage ของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ดีตรงที่คนที่เครื่องไม่แรงเนาะมันก็อาจจะช่วยลดการ lag ได้นะครับแต่ทีนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอจริงๆเนี่ยมันคือตรงนี้ครับผมตรงคำว่า list นะครับถ้าเกิดว่าเราติ๊กตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับเดี๋ยวผมจะ dash ตีให้ดูนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นตัวเลขหรือเปล่านะครับเป็นไงคือถ้าเกิดว่าเราติ๊กแบบ list เนี่ย damage ที่มันขึ้นอ่ะมันจะขึ้นแบบเป็นระเบียบมากนะทุกคนเห็นไหมมันจะขึ้นแยกเลยนะครับว่าตรงนี้เป็น damage อะไร damage อะไรนะครับคือเราจะดูง่ายมากๆนะถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปคำนวณอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายเนาะเราก็จะเห็นตัวเลขได้ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะครับเห็นไหมนี่แหละฮะคือความลับนะครับผมหลายๆคนน่าจะไม่เคยสังเกตตรงนี้เลยนะฮะคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้แน่นอนนะฮะในเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวทีนี้กรณีที่เพื่อนๆติด bug นะครับไม่ว่าจะเป็น bug ตก map นะครับ bug ติดหินหรือว่าติดนู่นติดนี่แล้วแบบเราออกไม่ได้อะเราไม่จำเป็นต้องรีเกมใหม่นะทุกคน เราสามารถกดคำว่ายับยั้งไม่ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะวาร์ปทีหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราออกมาจากบั๊กตรงนั้นได้นะครับคือมันจะย้ายที่ให้เรานะครับเราก็จะออกมาจากตรงที่เราติดได้เนาะโอเคทีนี้มาดูในหัวข้อของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้แหละจะมีส่วนช่วยในการเล่นของเราเยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็คือระยะกล้องระหว่างการต่อสู้นะครับของผมมันจะเป็น 1.5 เนาะถ้าเกิดว่าผมตั้งเป็น 0.5 นะเวลาที่ผมมาตีมอนนะครับทุกคนจะสังเกตว่าภาพมันจะใกล้มากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมเวลาที่เราเล่นจริงๆอ่ะแบบนี้มันไม่ดีเลยนะทุกคนเพราะว่าเวลามอนมันเข้าหลังเราหรือมาจากทางซ้ายทางขวามืออะไรเงี้ยเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามุมมันแคบเกินไปนะครับก็แนะนำว่าให้ตั้งสูงๆไว้เลยนะครับเป็น 1.5 เนาะนี่นะครับเห็นไหมพอผมตั้งเป็น 1.5 เนี่ยภาพมันจะกว้างมากเลยนะฮะเราจะได้รู้ว่าศัตรูตัวไหนมันเข้าหลังเราหรือเปล่านะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้าข้างนะฮะเราก็จะได้แบบวิ่งหลบได้อะไรประมาณนี้นะครับคือมันก็จะเล่นได้ดีกว่านะครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับผมโหมดของการทำงานนี่แหละนะครับที่สำคัญตามปกติเนี่ยตัวเกมมันจะตั้งแบบ smart มาไว้ให้เรานะครับซึ่งแบบ smart เนี่ยผมจะเอาไว้พูดถึงท้ายสุดเนาะเดี๋ยวเรามาดูแบบกำหนดเองกันบ้างนะครับว่ามันจะมีผลยังไงเนาะถ้าเกิดว่าเราติ๊กแบบกำหนดเองนะครับเวลาที่เรามาเล่นอ่ะตอนที่สู้กับศัตรูนะครับนี่สมมุติว่าเราล็อกเป้าตัวไหนแล้วมันจะล็อกเป้าตัวนั้นเลยนะครับผมคือมันจะไม่เลือกมอนตัวใหม่ให้เราเลยนะครับสังเกตว่าผมเลือกบอสลูเซียเนาะคือมันก็จะยิงแค่ลูเซียอยู่เงี้ยไม่ว่ามอนมันจะเยอะแค่ไหนมันก็จะเล็งแค่ลูเซียนะครับเว้นแต่ว่ามันจะมีมอนตัวอื่นมาบังเนาะอย่างเงี้ยมันก็จะโดนตัวอื่นนะครับข้อดีก็คือเวลาที่เราอยากจะตีบอสเนาะหรือว่าเราอยากจะใช้โครนะครับแล้วใช้ท่า jetpack อะไรอย่างเงี้ยให้มันโดนแค่ตัวเดียวปั่นแค่ตัวเดียวรัวๆอะไรเงี้ยไม่อยากให้โดนพวกลูกกระจอกเนาะมันก็จะล็อกไว้แค่ตัวที่เราอยากโจมตีนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนเป้าหมายนะครับคนที่เล่นบนคอมเนาะเราสามารถกดปุ่ม Tab เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายได้นะครับนี่นะครับผมก็กดปุ่ม Tab นะครับสังเกตว่าจุดสีฟ้านะครับมันก็จะย้ายไปตัวอื่นแล้วเรากด Tab ตัวนึงมันก็จะย้ายไปตัวอื่นนะครับก็คือเราสามารถเลือกเป้าหมายที่เราอยากจะโจมตีได้เองนั่นเองนะครับผมอันต่อมานะครับที่ช่องเน้นระยะทางไว้ก่อนนะครับถ้าเราติ๊กช่องนี้นะครับเวลาที่เราตีมอนนะครับมันจะเลือกตีตัวที่เข้ามาใกล้เราที่สุดนะครับผมอาจจะสังเกตว่าเวลาที่ผมยิงนะตัวไหนที่มันแบบเข้ามาใกล้ๆผมอ่ะมันก็จะล็อกตัวนั้นนะครับนี่นะฮะตัวไหนวิ่งเข้ามาใกล้ๆเรานะครับมันก็จะเล็งไว้ที่ตัวนั้นก่อนเลยนะครับสังเกตปุ๊บตัวไหนเข้ามาใกล้มันก็จะล็อกตัวนั้นนะครับผมข้อดีของการตั้งค่าแบบนี้เนี่ยก็คือจะดีมากๆสำหรับคนที่เล่นสายแท้งหรือว่าคนที่เล่นอาวุธระยะใกล้เนาะมันก็จะตีตัวที่ใกล้ที่สุดของเราได้ก่อนนั่นเองนะครับนี่นะครับสังเกตตัวไหนเข้ามาใกล้ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป้าไปให้เลยนะครับผมแล้วก็อันต่อมานะครับตรงช่องสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีบอกอะไรเลยนะทุกคนคือมันไม่มีเขียนเลยนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราติ๊กตรงนี้นะครับผมเวลาที่เรามาตีนะครับมันจะเลือกตีตัวที่แบบเราหันหน้าไปเจอนะเราหันไปข้างหน้ามันก็จะตีตัวข้างหน้านะครับเราหันข้างมันก็จะตีตัวข้างๆนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่อะเวลาที่เราเลือกฟังก์ชันนี้นะครับมันจะเลือกตีตัวที่มันไม่สนใจเรานะทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามอนเนี่ยวิ่งตามหลังผมเยอะมากนะครับถ้าเป็นปกติอะเวลาเราโจมตีมันก็จะโจมตีตัวที่แบบวิ่งตามหลังเราถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กตรงนี้นะฮะผมวิ่งมาเจอไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะยิงตัวนี้เห็นไหมฮะ มันเป็นคล้ายๆแบบตัวไหนไม่สนใจเราอ่ะมันก็จะล่อนะมันเหมือนคล้ายๆกับการลากมอนอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้มันยิงตัวข้างหลังอยู่นะครับแต่ผมวิ่งมาเจอตัวนี้ปุ๊บมันก็จะยิงตัวนั้นเห็นไหมมันก็จะเป็นคล้ายๆการลากมอนนะครับเห็นไหมตอนนี้มอนวิ่งตามหลังผมแบบเต็มเลยนะครับนี่อันนี้ยิงปกติอยู่นะครับแต่พอผมหันหน้ามาหาตัวนี้นะครับปุ๊บมันก็จะยิงตัวนั้นนะครับก็ใครที่เล่นสายแท้งหรือว่าใครแบบชอบการลากมอนนะก็เลือกแบบนี้ได้นะครับโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับวิธีการล็อกแบบ smart เนาะก็คืออันที่ทุกคนตั้งๆกันอยู่ตอนนี้นี่แหละนะครับวิธีนี้เนี่ยมันก็คือการ auto lock นั่นเองนะครับก็คือมันจะเอา3อันนะ3หัวข้อตรงนี้นะครับมารวมๆกันไว้ที่เดียวนะครับซึ่งข้อดีคือยังไงข้อดีคือมัน auto นะครับเหมือนที่ทุกๆคนเล่นกันอยู่ตอนนี้แหละมันจะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดให้เรานะครับบางทีเนี่ยก็ยิงตัวที่ใกล้กว่าบางทีก็ยิงบอสให้นะครับบางทีก็ไปเล็งตัวที่มันอยู่ไกลๆไม่สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะ auto ให้เราคล้ายๆกับให้ AI คิดให้นะครับแต่นะครับข้อเสียของมันก็คือในหลายๆ ครั้งนะครับผมในหลายๆสถานการณ์อ่ะมันก็ล็อกเป้ามั่วให้เรานะครับอย่างเช่นเราอยากตีบอสเราอยากตีตัวเนี้ยเราอยากใช้ ulti ใส่ตัวเนี้ยแต่เป้ามันดันไปล็อกตัวอื่นนะครับคือเอาง่ายๆบางทีมันรวนนะครับการ auto ก็คือ auto เนาะเราไม่สามารถกำหนดได้บางทีมันก็ทำให้เราหงุดหงิดนะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าเวลาที่เราจะเล่นอ่ะเราควรเปลี่ยนการล็อกแบบนี้เรื่อยๆตามสถานการณ์นะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากให้มันเปลี่ยนเป้าไปโดนตัวเล็กหรือพวกลูกกระจอกข้างๆอะไรเงี้ยเราก็ตั้งค่าให้มันเป็นแบบกำหนดเองก่อนนะครับแล้วก็ล็อกเป้าไปที่ตัวที่เราต้องการโจมตีนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายแท้งหรือว่าเราอยากจะเล่นอาวุธระยะใกล้นะครับในโหมดต่างๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนมาเน้นระยะทางนะครับหรือก็คือเลือกตีมอนที่มันอยู่ใกล้เราก่อนนะครับตัวไหนเข้ามาใกล้เราเนี่ยเราเคลียร์ตัวนั้นก่อนเลยซัดตัวนั้นก่อนเลยนะครับผมอันนี้มันก็จะดีแตกต่างกันไปตามสถานการณ์เนาะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันที่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนลองนะคือตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้การล็อกตรงช่องสุดท้ายนี้นะครับผมรู้สึกว่าพอเราเอามาเล่นจริงๆแล้วอ่ะมันถูกจริตผมมากกว่านะครับผมรู้สึกว่ามันเล่นได้ดีกว่าต้องไปลองดูนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบจริงๆยังชอบแบบ auto ให้มันคำนวณให้แบบอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ก็กลับมาใช้แบบ auto เหมือนเดิมก็ได้เนาะตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกใช้ให้มันตรงกับความชอบของเราแล้วก็ตามสถานการณ์ของเราเนาะโอเคทีนี้อันต่อมานะครับตรงปรับแก้ไขระยะกล้องอัตโนมัตินะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราปิดไว้นะแล้วถ้าเกิดว่าผมมาตีมอนนะครับมุมกล้องมันก็จะแคบนะทุกคนนี่เห็นไหมมันจะไม่ปรับระยะกล้องให้หรือว่าปรับมุมกล้องอะไรให้เลยนะเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิด on ไว้นะครับผมซึ่งผมแนะนำให้เปิด on นะผมแนะนำให้เปิด on ไว้นะครับเนี่ยพอผมเปิด on ไว้ปุ๊บมันก็จะแบบขยายมุมกล้องให้เราอัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะทำให้เราเห็นได้แบบมุมที่กว้างกว่านะครับแล้วก็อันต่อมานะครับปรับแก้ไขมุมกล้องอัตโนมัติ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิด on ไว้นะทุกคนเวลาที่เราตีมอนอ่ะแล้วเราหันหน้าจอหนีนะครับมันก็จะหันกลับไปหามอนให้อัตโนมัตินะอย่างเช่นผมตีมอนตัวนี้นะครับนี่ผมตีตัวนี้อยู่แล้วผมหันหน้านี้ถูกไหมผมหันมาหน้านี้นะครับแล้วผมกดยิงนี่ยิงอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือผมไม่ได้หันหน้าจอนะครับคือเกมมันหันไปให้เองนะครับคือมันจะแบบค่อยๆหันกลับไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเราปิดไว้นะทุกคนเวลาที่เราหันหลังยิงอะไรแบบนี้จะสังเกตว่ามุมกล้องมันจะไม่หันให้เราเลยนะครับผมหันมาแบบนี้นะครับยิงนี่เห็นไหมมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย คือเราก็จะไม่เห็นมอนที่อยู่ข้างหลังเรานะครับคือเราต้องหันเมาส์เองมาแบบนี้เราถึงจะเห็นอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะครับว่าอยากจะให้มันหันเองหรือเปล่าแต่ว่าในกรณีของผมเนี่ยผมจะปิด off ไว้นะเพราะว่าเวลาที่มันหันเองอ่ะพอเล่นไปนานๆผมเห็นแล้วมันจะอ้วกนะทุกคนคือมุมกล้องมันดึงกันไปมาทุกคนมันทำให้แบบยิ่งเล่นนานมันก็แบบลายตานะแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกเวียนหัวจะอ้วกนะผมก็เลยปิดไว้นะแต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เนี่ยเปิดไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็สะดวกดีนะครับที่แบบมุมกล้องมันหันให้เองอัตโนมัติเนาะโอเคทีนี้มาดูในหัวข้ออื่นๆกันบ้างนะครับผมการตั้งค่าเอฟเฟกต์นะครับผมตรงนี้นะมันจะเป็นในเรื่องของการซ่อน skill ของเรานะครับถ้าเกิดว่าอันแรกนะถ้าเกิดว่าผมตั้งแบบต่ำสุดเลยนะเป็น 10% เวลาที่เราใช้ skill มันจะไม่เห็นเลยนะทุกคนเนี่ยฮะมันไม่เห็นแม้กระทั่งรูปธนูนะครับก็แนะนำว่าเปิดไว้ให้มันเป็น 100% เลยดีกว่านะครับของตัวเองนะเราจะได้เห็นความสวยงาม skill ของเรานะครับส่วนอันที่2นะครับตรงนี้จะเป็นการซ่อน skill ของเพื่อนของเรานะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิด 100% เนี่ยเวลาที่เพื่อนใช้ skill ต่างๆเนี่ยเราจะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะทุกคนเหมือนที่ผมใช้ skill เมื่อกี้แหละข้อเสียของมันก็คือเวลาที่เพื่อนใช้วง heal นะครับหรือใช้ skill buff ต่างๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเราจะไม่รู้ว่าเพื่อนใช้อะไรนะครับซึ่งเราก็จะเล่นกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับอยู่ที่ความชอบของเราเนาะว่าเราอยากจะเห็น skill เพื่อนของเราเนี่ยชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบแบบเห็นชัดๆนะผมก็จะตั้งให้มันเป็นแค่10นะก็คือไม่ต้องซ่อนเนาะไม่จำเป็นต้องซ่อนนะครับแบบเห็นแบบเต็มๆตานี่แหละชัดๆไปเลยแต่บางคนอาจจะไม่ชอบเอฟเฟกต์ที่มันเยอะเกินไปนะครับรกจอหรือว่าทำให้เครื่องค้างอะไรอย่างนี้ก็เปิดไว้สัก 50% ก็ได้นะครับผมและก็อันสุดท้ายนะครับซ่อน skill ของนักพเนจรที่เป็นศัตรูเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเห็น skill ของเขาก็ปิดไว้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราเห็น skill ของศัตรูอ่ะมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วเราจะได้รู้ว่าศัตรูของเราเขาใช้ skill อะไรนะครับเขาใช้ skill โจมตีใส่เราใช่ไหมนะครับใช้ skill stun หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าลดลงมาให้มันเป็นสัก 50% เหมือนเดิมนะครับหรือว่าเอาสัก 30 อะไรอย่างนี้อยู่ที่ความชอบของเรานะครับแต่ความชอบของผมคือ10นะผมชอบเห็นชัดๆนะครับจะได้รู้ว่าเขาใช้ skill อะไรเนาะอันที่เหลือเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยเนาะว่าตั้งไว้เป็นแบบ list นะครับคือดีงามต่อใจมากๆโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่าเนาะหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าให้มาถูกต้องเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นมากจริงๆนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไปตั้งตามกันดูนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยก็ลองเอามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ